ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
งงกับอุ๊งอิ๊งไหมท่านผู้ชม นะแล้วมาบอกว่า จี ดี พี โตขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะเออแต่ว่าบอกว่าอ๋อเศรษฐกิจยังไม่ดีก็เลยยังไม่แจกเงินดิจิตอล เออ นะไอ้ไอ้นี่ย้อนแย้งไหม งงไหมตกลงตกลงเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีวะฮะ <laughs> สับสนไปหมดแล้ว นะตกลงเศรษฐกิจมันจะดีหรือมันไม่ดีหรือจะเอายังไงกันแน่ เออ นะครับ นะแล้วก็โมบอกโอ้ จี ดี พี โตขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ในรอบเจ็ดปีไม่เคยมีครั้งไหนในรอบ เอ่อ เจ็ดปีที่มันดีขนาดนี้ จี ดี พี โตขึ้นอ้าวก็แสดงว่าเศรษฐกิจดี นะแล้วต่อแล้วอีกแล้ววันหนึ่งก็บอก อ๋อต้องรอให้เศรษฐกิจดีก่อนค่ะถึงจะค่อยกลับมาแจกเงินดิจิตอลเออ เอออะไรวะ งงไหม งง งงไหมท่านผู้ชม งงนะ ตรรกะอุ้งอิงนี่มันงงๆนะตกลงมันดีหรือมันไม่ดีวะหรือว่ามันไม่มีในบทวะ เขาให้บอกท่องมาเอ้ยลืม ลืมไปว่าเออต้องต้องเศรษฐกิจต้องต้องต้องอันนี้ ต้องพูดตามบทเลยก็เลยงงเอ้ยตกลงมันดีหรือไม่ดีวะ เออ นะ เดี๋ยวก็บอก จี ดี พี โตเดี๋ยวก็บอกเศรษฐกิจไม่ดีต้องรอดูภาษีเออเดี๋ยวค่อยมาแจกเอา นะครับนี่ไงความสับสนความงงความ ความประสาทกลับ นะเรียกง่ายๆว่าประสาทกลับเนาะนะไม่รู้จะพูดอะไรดีไม่รู้โอ้ทำอะไรไม่เป็นทักอย่าง เนี่ยครับ นี่ก็ความมึนความงง นะ เออถ้าเป็นลุงตู่นะโอ้ยป่านนี้ลุงตู่โดนด่าไปแล้ววันหนึ่งพูดอย่างวันนี้พูดอย่างเดี๋ยวบอก จี ดี พี โตเดี๋ยวบอกเศรษฐกิจไม่ดีเดี๋ยวบอกอ๋อรอก่อน เอาไงวะ เออ นะครับโอ้ เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะเนี่ยคนเสื้อแดงก็ยังเชื่ออยู่นะคนพวกเนี้ย นะถามว่าคนเสื้อแดงเชื่อมันเชื่อนะครับเพราะคนเสื้อแดงก็ไม่ได้ค่อยคิดอะไรมากมายหรอก นะมีอะไรก็โทษแต่คนอื่นโทษแต่คนอื่น เดี๋ยวก็โทษลุงตู่บอกโอ้เศรษฐกิจมันไม่ดีมานานแล้ว เออ นะโอ้ยมันไม่ดีมานานแล้วจะให้มันดีได้ยังไงเอาตกลงมึงดีหรือไม่ดี จี ดี พี มึงโตนะ <laughs> เอาไงแน่จะเอาไงแน่ฮะ เออนะครับเดี๋ยวก็โทษลุงตู่อยู่นั่นแหละเฮ้ยมันไม่ดีตั้งแต่ลุงตู่แล้วมันไม่ดีมาแปดเก้าปีแล้วจะให้มันดีได้ยังไงอ้าวแล้วไหนบอกว่า จี ดี พี โตเออ เอาไงเอาไง <laughs> อ๋อ จี ดี พี โตเหรออ๋อนี่เห็นไหม จี ดี พี โตฮะ เดี๋ยวก็อวยกันเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีแล้วงงไปหมดแล้วตอนนี้ นะครับ เออแสดงบอกอ๋ออ๋อแหละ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  แสดงว่าอะไรแหละแหละแล้วแต่นายกแล้วแต่นายก นี่เห็นไหมนี่คือความบงความ ความไม่รู้เรื่องรู้ราว นะครับเออเศรษฐกิจมันไม่ดีไง เดี๋ยวก็บอกดีเดี๋ยวก็บอกไม่ดีเนี่ยตกลงยอให้เอาไงกันแน่ ใช่ไหม เออแล้วก็บอก จี ดี พี โตแล้วก็บอกเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็บอก จี ดี พี โตอย่างเงี้ย นะ เออ นะครับโอ้ พอตอนลุงตู่ทำเราไม่ยอมรับอะไรสักอย่างพอตอนนี้มาก็จะมาโทษลุงตู่ นะครับ เออตกลงจะเอาไงเอาไง จะให้ จี ดี พี โตหรือจะให้เศรษฐกิจไม่ดีมาตั้งแต่ลุงตู่หรือจะให้ยังไง <laughs> นะฮะ โอ้ยคนเสื้อแดงเอ้ยนะครับปึกก็ยังปึกไม่เลิกนะปึกปึกไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ